สวัสดีครับผมวันนี้ผมไซเบอร์กับเกม ARK Survival Evolved ครับผมวันนี้อ่าเรามาเล่นโหมดเดิมครับผม Fittest นะครับ ผมว่าฝรั่งมันต้องโกงแน่ๆเลยครับ มันบ่นอะไรวะ คุยคุยคุย มันบ่นต้องคุยใส่ฮะไปลุย ไปครับ เอาของให้ได้อย่างน้อยก็ต้องหอกครับ โอ้โห จัสตินมาแต่ไกลเลย โอ้โห เก็บดิเฮ้ย สโตนนะครับ ไปครับไปไปไป เมื่อกี้ใครได้ยินจัสตินไหมครับ อะไรวะเนี่ย อีเหี้ย มันเปิดจัสตินมาไปเลยคลิปติดลิขสิทธิ์แม่ง เอาละครับ ผมว่าครั้งแรกเนี่ยอ่าต้องวิ่งหนีให้ไกลสุดเท่าที่จะไกลได้ครับมีคนว่าเฮ้ยพี่ป๊อตไปเปล่า อ่า เอ่ออย่างกับอะไรนะเขาเรียกว่าพี่สู้ๆหน่อยดินะฮะ ถ้าใครอยากเห็นคลิปที่ผมสู้นะครับผมกลับไปดูที่ช anel สำรองได้เลยครับผมสู้ใจขาดดิ้นเลยครับคลิปนี้ขอป๊อตแล้วกันครับขอป๊อตนะ เอาอัพ move speed ครับ move speed ครับสำคัญสุดครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะลง channel หลักให้ได้นะครับ ลง channel หลักให้ได้นะหรือต้องใช้อ่าเวลาพอสมควรครับ เราจะตายแบบสองนาทีไม่ได้นะ สองสามนาทีตายนี่ไม่ work ครับ เราต้องอัพลงให้ได้วันนี้ฮะ ผมอ่านตั้งแต่เที่ยงแล้วยังไม่ได้เลยนะครับ skip เลยนะครับผมเพราะว่าสองนาทีก็ตายฮะเออ สองนาทีตายสองนาทีตายครับเพราะว่า เอาว่าไอ้สู้ๆแหละนะฮะ น็อกไหมน็อก โอเค เฮ้ยยังมีอีกเหรอ อยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ย โอ้อดลง channel หลักเลย เออ มันมองไม่เห็นน่ะ มีสองตัว